นี้สแตนยกแผงคอนะครับ แปลงมาแล้วสำหรับรถเตี้ยๆมากๆ อย่างเช่นคันนี้ ปกติก็ไม่เคยยกนะครับ แต่ว่านี้ลูกค้าก็คือว่าทำให้หน่อย อยากใช้แผงคอจะเอาไว้ service นะครับ อ่านี้เดี๋ยวมาดูใกล้ๆนิดนึงนะครับ ถ้าเวลาเราจะเอาเข้านะครับ เราเอาเข้าอย่างนี้เนี่ยมันติดอยู่แล้ว ก็เหมือนทำเหมือนคลิปก่อนหน้านี้ยกแผงคอทั่วไปนะครับพี่ให้เข้าข้างๆครับ นี่เข้าข้างๆมันรอดอยู่แล้วครับ รอดเยอะเลยครับ สบายมาก อึ๊บ เข้าใต้รู อึ๊บ เหมือนเดิมครับ ให้แกนเข้าไปสุด แค่นี้ครับ พ้นเรียบร้อย อึ๊บ แซกสิบ ยกได้แล้ว ขอบคุณโอเค ผมถ่ายละ ถือไว้ เวลาจะเอาออกนะครับ หรือเอาเข้า ถ้าเราเอาออกตรงๆ ติดบังโคลนแน่นอน ให้เราเยื้องยกนี้ แล้วออกข้างๆนะครับ สังเกตข้างๆ เฉียดตรงนี้เลย ถ้าเราเข้าอย่างนี้ติด ให้เรายก ให้มันนอน เข้าไปแล้วค่อยตั้งนะครับ ไปตั้งข้างในเพื่อเข้ารู พอเข้ารูเรียบร้อยแล้วก็ค่อยกดนะครับ อึ๊บ โอเคครับ เอ่อ เวลาจะเอาลงนะครับ ก็มือจับใต้นี้เหมือนเดิมวันนั้นที่ผมบอกนะครับ แล้วก็ยกขึ้น อึ๊บ เวลาเอาออกก็เหมือนเดิมนะครับพี่ เอาออกข้างๆหน่อย อ่า อันนี้จะง่ายขึ้น ไม่โดนบังโคลน ไม่โดนอะไร เวลาเข้าก็เข้าเฉียงๆนะครับ อึ๊บ สไลด์ไปถึงข้างใน เอาแกนเสียบเข้ารูให้สุด พอเข้ารูให้สุดแล้ว กดอันนี้อันนี้มันหย่อนอยู่นะ กดให้มันตึง พอมันเริ่มตึงเราดูว่าข้างในเนี่ย หัวทองเหลืองมันเข้าไปสุดหรือยัง พอเข้าไปสุดแล้วก็กด อึ๊บ โอเค ประมาณนี้นะครับ